โอเคค่ะกลับแล้วนะคะ อยู่กับขวัญกันต่อเลยค่ะ กับรายการ I am siam นั่นเองค่ะ ซึ่งช่วงนี้ค่ะ ดีใจมากเลยมีเพื่อนมาอยู่ด้วยแล้วนะคะ เพราะว่าอย่างที่ขวัญบอกไปค่ะ ขวัญจะได้พูดคุยกับพี่ๆ Knock The Knock นะคะ ซึ่งเมื่อกี้นี้ค่ะ เราก็เพิ่งจะดูมิวสิกวิดีโอตัวล่าสุดของเขาไปเลยนะคะ กับเพลงส่งสัญญาณนั่นเองค่ะ ถ้าอย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ขวัญขอต้อนรับเลยดีกว่านะคะ ขอต้อนรับพี่บีมแล้วก็พี่ปุ๊บปั๊บค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ นี่แหละค่ะได้เจอแล้วนะ ก็เมื่อกี้เพิ่งดูมิวสิกวิดีโอเสร็จไปเลยค่ะต้องขอถามกันนิดนึงถึงเนื้อเพลง
ครับ
เพราะว่าน่าสนใจมากเลย ได้ข่าวว่าอันนี้เนี่ยแต่งมาจากความรู้สึกจริง ๆ ของพี่ปุ๊บปั๊บเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ก็เพลงนี้นี่คือแต่งแต่งตอนนั้นแต่งในรถตู้เราเราเดินทางไปเล่นดนตรีแล้วก็ไปต่างจังหวัด
ค่ะ ค่ะ
แล้วคราวนี้เราก็เอออยากอยากจะโทรหาคนที่เรารักอย่างเงี้ย
อืม
ปรากฏว่าโทรศัพท์แบตหมด
สถานการณ์จริงเลยคือแบบคิดถึงพอดี
<laughs>
อ่าแล้วแบตหมดค่ะ
แบตหมดอยู่ในรถตู้ไม่มีที่ชาร์จไม่มีอะไรทำอะไรไม่ได้ก็ก็เลยคิดว่าถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยไม่ต้องใช้เครื่องมือพวกเนี้ยคือเราคิดสามารถส่งพลังจิตได้แล้วบอกเขาในใจว่าเฮ้ยคิดถึงนะอะไรอย่างเงี้ยมันก็คงจะดีนะอะไรเงี้ย
อืม โอ้ยน่ารัก
เราก็เลยแบบ แต่งแต่งเพลงนี้มาชื่อเพลงส่งสัญญาณก็คือสามารถส่งสัญญาณด้วยหัวใจของเราเองได้อะไรเงี้ยครับ
ส่ง โอ้โห โรแมนติกมาก คือคนรักคนนั้นเป็นเหมือน inspiration สำคัญเลยด้วยนะคะ
<laughs>
อันนี้ จริงๆ แสดงว่าแบบคิดถึงมากเลยนะ ถึงทำให้เราแบบมีจินตนาการไปแบบนี้ได้เลยอ่าแต่ว่าทำไมถึงทำให้มันเป็นเรื่องราวที่ออกมาทางจินตนาการหรือว่าการส่งกระแสจิตอะคะ
อ๋อก็เออมันมาจากว่าตอนเด็กๆเนี่ยชอบเอ่อดูหนังพวกไซไฟพวก
อืม
รู้จัก อี ที ไหมฮะ อีทีเพื่อนรักอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะอีที อี ทีเพื่อนรักใช่
แล้วมันก็จะแบบมีแบบพลังจิตมีอะไรอย่างเงี้ยเราก็ชอบแล้วก็เราพอพอเราได้ความรู้สึกเนี้ยเรากลับบ้านมาแต่งเพลงแล้วก็นึกถึงเรื่องราวเกี่ยวกับจินตนาการพวกเนี้ยฮะแล้วมันก็เราก็มาแต่งดนตรีให้มันได้อารมณ์อย่างที่เราต้องการ
ค่ะ อืมแล้วตั้งแต่วันนั้นที่เกิดเหตุการณ์ในรถตู้ที่คิดถึงคนรักนะคะจนกระทั่งแต่งเพลงออกมาเลย
นะ ครับ
ใช้เวลาในการทำเพลงนานไหมคะ
ครับ เอ่อก็คือจากรถตู้กลับมาถึงบ้านปุ๊บแต่งเลยครับเดี๋ยวลืม <laughs>
แต่งเลยเหรออันนี้คือพี่ปุ๊บปั๊บก็แต่งเองหรือว่าปรึกษาพี่บีมด้วยช่วยกันแต่งยังไงบ้างคะ
ก็ ส่วนใหญ่เนี่ยตอนแต่งเนี่ยพี่วับจะจะแต่งเองทั้งหมดให้เรียบร้อยก่อน
อืม
ให้เป็น demo ให้มีเครื่องดนตรีอะไรแล้วก็ให้พี่บิมฟัง
อืมพี่บีมก็จะมาช่วยต่อหลังจากที่ได้
ครับ
demo มาเรียบร้อยแล้ว
ใช่
ครับ
อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
เพราะว่าพี่บีมนี่จะรับหน้าที่เป็นโปรดิวเซอร์ของอัลบั้มด้วย
อ๋อพี่บีมเป็นโปรดิวเซอร์
แล้วก็ ครับก็คือแบ่งแบ่งหน้าที่กันชัดเจนเลยก็คือผมจะแต่งเพลงทำ demo ขึ้นมาแล้วพี่บีมก็จะจะเป็นโปรดิวเซอร์จัดหาห้องอัดนักดนตรีอะไรแล้วก็ตรวจสอบเพลงแก้เพลงอะไรเงี้ยเราก็มานั่งแก้คือแบ่งกันชัดเจนครับ
ค่ะ อืมแบ่งชัดเจนแล้วนอกจากเนื้อหาของเพลงแล้วอย่างเงี้ยค่ะทั้งสองคนนะคะมีส่วนร่วมกับเพลงนี้ยังไงบ้างคะ อืมถามพี่บีมด้วยก่อนดีกว่าพี่บีม
ก็ เพลงนี้ปั๊บแต่งเพลงเสร็จใช่ไหมครับผมก็
ค่ะ
ก็เรียบเรียงก็คิดเราก็หาสไตล์เพลงว่าเราจะทำยังไงแล้วก็จะอัดเสียงแบบไหน
ค่ะ
จะให้ใครมาเล่นบ้างอะไรเงี้ยครับ
อืม
เพลงนี้เราก็ได้เราก็เราก็ได้คุณอู๋จากวง The Years มาเล่นตีกลองให้นะฮะแล้วก็ผมเล่นกีตาร์เอง
ค่ะ ค่ะ
เล่นเบส
อืม
แล้วก็ได้คุณคุยใช่ไหมฮะปั๊บ
พี่ปุ๊บปั๊บค่ะ <laughs> พี่ปุ๊บปั๊บ
ฮะ คุณคุยใช่ไหมฮะ
คุณครุยครับเล่น
ครับครับ
คุณคุย
คีย์บอร์ดครับ
อ่ามาเล่นคีย์บอร์ดให้อะไรอย่างงี้อืม
ฮะ ใช่ครับนักดนตรีเยอะมากครับบางทีงง
อ๋อ คือพี่บีมจะเป็นคนที่แบบว่าติดต่อให้ว่าโอ้เอาใครมาเล่นตำแหน่งไหนอะไรอย่างนี้นะคะอ่าแต่ว่าได้เนื้อเพลงมาเรียบร้อยแล้วแหละ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็เอา demo ไปให้ดูปรึกษากันแล้ว คราวนี้ค่ะ คอนเซปต์ของดนตรีในเพลงนี้ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ
ก็เป็นเพลงสไตล์บลูส์นะครับ
คอนเสิร์ต
ค่ะ
จริงๆก็เป็นเพลงก็เป็นเพลงป๊อปนะครับป๊อปร็อกนะครับ
อืม
ก็เพลงช้าๆกลางๆแต่ก็เข้มข้นฮะ
เข้มข้นนะคะเป็นบลูแบบเข้มข้นนั่นเองนะคะ
ครับผม ฟังเพราะๆฮะ
ฟังเพราะๆฟังได้เรื่อยๆนะ อันนี้แล้วก็พูดถึงความพิเศษกันบ้างดีกว่าค่ะสำหรับความพิเศษของเพลงนี้เลยคืออะไรคะ
ผมว่าเพลงนี้เป็นเพลงเพลงเป็นเพลงป๊อปร็อกที่ผมว่าไม่ค่อยมีคนทำเพลงบลูส์ในค่อนข้าง modern แบบนี้ครับ
แบบนี้
ผมรู้สึกว่างั้นนะฮะ
อืม
ในเพลงไทยครับก็เราก็ผสมหลายๆอย่างครับผม
ค่ะ อันนี้ก็คือความพิเศษนะคะ ก็จะ modern ด้วยนิดนึง แต่ว่าคราวนี้พูดถึงตัวเพลงกันไปเรียบร้อยแล้วค่ะ มาดูที่มิวสิกวิดีโอบ้างนะคะ เมื่อกี้ได้ดูไปก็สวยมากเลยนะคะ แสงอะไรทุกอย่างแล้วก็อยากรู้ว่าทำไมถึงต้องทำเป็นหุ่นยนต์ค่ะ
ขอบคุณครับ อันนี้คือเอ่อเราได้มาจากเอ่อเป็นไอเดียของผู้กำกับนะครับชื่อคุณอ่าคุณผู้กำกับคุณ
พี่เอเอ
อ่าคุณเอคุณเอ
เอพี่เอเป็นผู้กำกับนะคะ
ใช่ครับก็ก็ตอนแรกเราคิดว่าอีกอย่างเราคิดว่าเออเป็นมนุษย์ต่างดาวเป็นอะไรเหมือนที่ตอนเรา
ครับผม
อ๋อเป็น อีที
แต่ง
อะไรอย่างงี้
<laughs> ดีทีแล้วปรากฏว่าเออคุณเอคุณเอเขามีมีแนวคิดอีกแบบหนึ่ง
<laughs> ค่ะ
ซึ่งแบบเออเขาเสนอเป็นหุ่นยนต์ซึ่งซึ่งมันเออมันมันไม่ตรงกับที่เราคิด ซึ่งดีจะได้มีมุมมองที่หลากหลายเพราะเราก็แต่งเพลงเต็มที่แล้วเราก็ไม่อยากจะให้มันเป็นแบบมนุษย์ต่างดาวที่เราคิด
อืม
ก็เป็นหุ่นยนต์คราวนี้ไอ้หุ่นยนต์เนี่ยเขาเป็นตัวแทนแบบว่าเหมือนหุ่นไซบอร์กเนี่ยมันเป็นแบบเหมือนกึ่งไม่มีชีวิตนะฮะ
อืมค่ะ
ไม่มีจิตใจอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ใน เอ็ม วี ก็จะบอกว่าเออทำไงให้เขารู้จักรักดอกไม้ให้รู้จักเออมีความรักในเสียงดนตรีเสียงอะไรขึ้นมา
ค่ะ
แล้วก็ตอนหลังเอ้ยไซบอร์กเนี่ยมันดับไป
อืม
ดับไปทำไงก็ไม่มีชีวิตชีวาขึ้นมาสุดท้ายแล้วจากถ้าดูจาก
ค่ะ
เอ็ม วี ดีๆก็คือสุดท้ายแล้วความความรักนี่แหละความรักความจริงใจที่ผู้ชายเนี่ยมีให้ผู้หญิงเนี่ยจะทำให้ชีวิตมันเกิดขึ้นมาใหม่ได้
อืมเป็นเหมือน symbolic นิดนึงอะไรอย่างงี้เอาหุ่นยนต์มาแบบว่าแสดงความรักอย่างงี้นะคะสุดยอดเลยก็เหมือนกับว่าได้หลาย
ใช่ ใช่ครับ
ๆ ความคิดเห็นนะคะ แล้วก็รวมกันออกมาเป็นหุ่นยนต์ ซึ่งมิวสิกวิดีโอเนี่ยค่ะ กระแสตอบรับเป็นไงบ้างคะ ทั้งตัวของ เอ็ม วี นะ แล้วก็ตัวของเพลงด้วยค่ะ
ก็เอ่อในสำสำหรับตัวของเพลงเนี่ยแฟนเพลงก็จะรู้สึกว่าส่วนใหญ่เนี่ย Knock The Knock เพลงมันๆ
ค่ะ
เพลงนี้ก็จะแบบโรแมนติก
มาก
ซึ่ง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 มันก็จะแบบว่าเออเป็นอะไรใหม่ๆสำหรับพวกเราแล้วก็แฟนเพลงด้วยส่วน เอ็ม วี เนี่ยก็ เอ่อมัน เขาเป็นพี่เอนะก็เป็นผู้กำกับหนังคราวนี้ก็ทำออกมามันก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งเพราะว่าเอ่อ
ค่ะ
เอ็ม วี ของเราส่วนใหญ่จะเป็น performance มันๆอันนี้จะเน้นเป็นเนื้อเรื่อง
ค่ะ เนื้อเรื่อง
เสริมว่าเรื่องล่าสุดของคุณเอทำหนังผีครับ
ค่ะ หนังผี
เรื่องผี
<laughs>
เรื่องผีแต่ว่าก็เป็นผีโรแมนติกนะผีโรแมน
แต่อันนี้ไม่ เป็นผีโรแมนติก
อืม
ติกแต่เออก็เลยก็เขาก็ถ่ายทอดได้ดีครับ
อยู่ดีด้วย อืม เพราะว่าเขาก็คือถนัดด้านของโรแมนติกอยู่แล้ว แล้วเพลงเรามันก็แบบว่าบอกรักขนาดนี้ด้วย
เข้ม บอกรักแล้วก็แบบว่าบนความเข้มๆหน่อยมีแบบว่ามันอ่าแปลกๆมีจินตนาการดีก็เขาก็เหมาะสมแล้วครับ
ใช่เนาะแต่ว่าแฟนๆ ก็จะได้เปลี่ยนบรรยากาศนิดนึงนะ มาดูมิวสิกวิดีโอแบบเป็นเนื้อเรื่องแล้วก็เป็นรักหวานๆแทนค่ะแต่คราวนี้เอาใจแฟนๆ
ครับ
ต่อเลยค่ะถามถึง step ต่อไปค่ะว่าพี่ๆ ทั้งสองคนเนี่ยจะมีอะไรให้ได้ติดตามกันต่อค่ะ
อืม
พี่บีมเลยค่ะ
ช่วงนี้เราก็มีเล่นเรื่อยๆครับ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวก็มีจะมีเราเลือกซิงเกิลใหม่ไปแล้วด้วย
ค่ะ
ครับผม
ซิงเกิลใหม่เป็นยังไงบ้างแอบบอกนิดนึงได้ไหมคะ
ก็เป็นเพลงค่อนข้างจะเป็นป๊อปร็อกนะฮะ
ป๊อปร็อก
ไม่หนักไม่หนักครับ
ไม่หนัก แล้วเป็นไงบ้างกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคือแบบว่าทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ครับผม เสร็จแล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับ
มิวสิกวิดีโอก็
อ๋อก็รอทำมิวสิกวิดีโออยู่ครับตอนนี้เลือกซิงเกิลเรียบร้อย
รอทำมิวสิกวิดีโออยู่ เลือกซิงเกิลเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ
ครับผม
ก็รอติดตามกันได้เลย เดี๋ยวมิวสิกวิดีโอเสร็จก็ส่งมาให้ที่ i am siam ของเราได้เลยนะคะ
ครับผมตอนนี้ฝากเพลงนี้ก่อนแล้วกัน
ได้ค่ะ
ครับผม
โอเคนะคะ ส่งสัญญาณนั่นเองเนาะอันนี้
ครับผม
อ่ะก็เป็นวิธีบอกรักเนาะคือสไตล์ของพี่ปุ๊บปั๊บที่เขาจะจินตนาการไปถึง อี ที แต่ว่าของเพื่อนๆเนี่ยนะคะ จะเป็นวิธีการบอกรักแบบไหนนะคะ วิธีการแสดงความคิดถึงของคุณเนี่ยเป็นยังไงอย่าลืมส่งมาบอกเราได้นะคะ ที่ สี่สองสองหนึ่งสี่สี่หนึ่ง นั่นเองค่ะอ่ะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยนะคะ พี่ๆเนี่ยจะยังอยู่กับเราต่อ เพราะว่าเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะ พี่ๆก็จะมาเล่นดนตรีให้เราฟังสดๆเลย แล้วก็ร้องเพลงส่งสัญญาณให้เราได้ดูกันด้วยนะ อันนี้เดี๋ยวเราจะรอดูช่วงหน้านะคะ
อ่าโอเค
ครับผม
แต่ว่าตอนนี้ค่ะเดี๋ยวให้พี่ทั้งสองคนขอมิวสิกวิดีโอก่อนเลยอยากจะชมมิวสิกวิดีโอเพลงไหนเป็นพิเศษไหมคะ
ครับ
เอ่อเพลงรอรักของ Squeeze Animal ครับ
รอรักนะคะเพราะอะไรเอ่ยทำไมถึงแบบเป็นโรแมนติกหมดเลย
ครับผม ก็ เพลงที่ชอบฮะ
ชอบนะคะ
ผม produce เพลงนี้ด้วยครับ
อ๋อได้เลยนะคะโปรดิวเซอร์ขอเองเลยนะคะ
ครับผม
กับรอรักจาก Squid Animal นั่นเองค่ะ
แสงไฟ บนถนน ในเมืองหลวงผู้คนสับสน ยังคงคิดถึงใครหนึ่งคนตลอดมารถรา ไม่รอช้าแต่ใจฉันนั้นมันสุดช้าแค่เพียงหวังให้เธอกลับมาอยู่เคียงคู่กัน หากแม้ว่าในสักวันเมฆดำคืบคลานออกไป แม้เธอจะอยู่หนใด หัวใจจะส่งสัญญาณ แสงเงา แห่งความเหงา ค่ำคืนนี้คงมีแต่เรา ไม่มีเขาท่ามกลางดวงดาวจะรัดฟ้านิทรา ที่เววา ยังคงรักยังคงศรัทธาแค่เพียงหวังให้เธอกลับมาอยู่เคียงคู่กัน หากแม้ว่าในสักวันเมฆดำคือคลานออกไป แม้เธอจะอยู่หนใดหัวใจจะส่งสัญญาณไปหาเธอข้ามฟ้าไปอย่างงดงามคิดถึงเธอหัวใจจะส่งสัญญาณ ไปหาเธอข้ามฟ้าไปอย่างงดงามคิดถึงเธอ กับการเดินทางในโลกคู่ขนาน ชูมือให้สูงเหมือนเสาสัญญาณ ส่งความคิดถึง ทุกห่วงความลึกซึ้ง เชื่อในรักที่มี หากแม้ว่าในสักวันเมฆดำคือคลานออกไป แม้เธอจะอยู่หนใดหัวใจจะส่งสัญญาณไปหาเธอข้ามฟ้าไปอย่างงดงามคิดถึงเธอหัวใจจะส่งสัญญาณ ไปหาเธอข้ามฟ้าไปอย่างงดงามคิดถึงเธอ นา นา นานานา นานานา นา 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 นา
โอ้ สุดยอดสุดยอดมากเลยนะคะ
ครับ
ก็เพราะมากเมื่อกี้นี้นั่งฟังอยู่ข้างๆ บอกเลยว่าอินมากค่ะ คือเสียงพี่ปุ๊บปั๊บนี่แบบ คือรู้เลยว่าคิดถึงจริง ๆนะคะ แบบคิดถึงคนรักจริง ๆ แน่นอนนะ เดี๋ยวขอหาที่ก่อนให้อยู่ตรงไหนดี อยู่ตรงนี้ ตรงนี้เลยนะ ตรงนี้เลยนะ โอ้โห บรรยากาศนี่แบบ <laughs> พอเราเข้ามาอันนี้มีควันมีควันนะคะ
มีควันมีควัน
ไซไฟมาก
เพราะมากจริง จริง คือเข้ากับมิวสิกวิดีโอเลยแต่เมื่อกี้ฟังแล้วแบบคิดภาพตามจินตนาการตามคืออินมากๆเลยนะคะ เพราะมากคืออิจฉาอิจฉาคนรักของพี่ปุ๊บปั๊บเลยที่แบบแต่งเพลงนี้ให้อย่างนี้เลย
ครับผม
<laughs> อ่าอ่าแต่ว่าตอนนี้นะคะ เดี๋ยวให้พี่ๆทั้งสองคนค่ะ ฝากผลงานกันนิดนึงดีกว่า จะมีไปโชว์ที่ไหนเร็วๆนี้ไหมคะ
ครับก็ ส่วนข่าวที่พวกเราจะไปเล่นนู่นนี้ที่ไหนนะครับ ก็ติดตามได้ใน Facebook
อ่า Facebook ค่ะ
นะครับ
ทางไหนเอ่ย
Facebook คือ Knock The Knock
Knock The Knock ก็คือ พิมพ์ Knock The Knock เลยนะคะใน
Knock the Knock ใช่ครับผมใน Facebook ครับเป็นกลุ่มนะครับเอ้ยเป็นเป็นเป็นเพจนะครับ
Facebook นั่นเอง แฟนเพจนะคะ
ครับผมแล้วก็ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท สไปซี่ดิส ดอท คอม ครับผม
อืม อันนี้ก็จะมีตารางให้ดูเลยว่าศิลปินคนไหนจะไปเล่นโชว์ที่ไหนเวลาไหนบ้างนะคะ
ใช่ครับผม
แล้วก็มีที่เอ็มโพเรียมล่าสุดเนี่ยเอ็มโพเรียม
ค่ะมีที่ไหนอีกบ้างนะคะ อ่า นี่ไงเห็นว่ามีโชว์ล่าสุดด้วยใช่ไหมคะ
ครับผม พูดเลย
ออกมา
บอกได้เลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวแฟนๆเนี่ยจะได้ตามไปนะ
ครับอ่าเดี๋ยวมีเล่นที่ที่ Emporium วันที่ สี่
สี่มีนานะคะ
ครับผมมีนาคมใช่ครับหกโมงครึ่งครับ งาน Life Cycling ครับ
Life Cycling นะคะที่ Emporium วันที่
ครับผม
สี่ มีนานี้นะคะหกโมงครึ่งใช่ไหมถ้าเกิดว่าแฟนๆนะคะของ
ใช่ครับผม
Knock The Knock อยากจะไปดูเนี่ยก็ไปเจอกันได้เลย
ครับ
รวมถึงช่องทางอีกหนึ่งช่องทางค่ะ การดาวน์โหลดนั่นเองเผื่อว่าแฟนๆคนไหนอาจจะดาวน์โหลดเพลงนี้ส่งสัญญาณเก็บไว้ค่ะ
ครับผม
ที่ไหนเอ่ย
ดอกจันสี่เก้าหนึ่งห้าสี่สี่กดศูนย์เจ็ดครับ
นะคะ รีบกดดาวน์โหลดกันได้เลยนะ อันนี้จะได้มีเพลงนี้เอาไว้ฟังแบบว่าซึ้งๆนะ หรืออาจจะแบบดาวน์โหลดแล้วก็มอบให้กับคนที่เรารักหรือคนพิเศษของเราก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ
ครับผม
อ่ะแต่ว่าวันนี้ค่ะต้องขอขอบคุณพี่ๆทั้งสองคนมากเลยนะคะ ขอบคุณพี่บีมแล้วก็พี่ปุ๊บปั๊บ
ครับครับ
ขอบคุณ
มากๆค่ะ
สวัสดี
ครับ
ดีใจมากเลยเพราะว่าพี่ๆนะคะ
ครับ
มาพูดถึงผลงานล่าสุดนะคะพูดคุยกับเราแล้วก็มีโชว์เพราะๆให้เราดูด้วยวันนี้นั่นเองค่ะ
ครับผมครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับ
ได้ดูเพลงกันไปสดๆเลยนะคะ กับเพลงส่งสัญญาณค่ะ เพื่อนๆก็อย่าลืมส่ง เอส เอ็ม เอส มาบอกเราด้วยนะคะ ว่าวิธีส่งความคิดถึงของเพื่อนๆเนี่ยเป็นวิธีไหนเป็นแบบไหนนะคะ บอกมาได้เลยที่ สี่ สอง สอง หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะมาอ่าน เอส เอ็ม เอส กันนะ แต่ว่าตอนนี้ค่ะเดี๋ยวเราไปชมมิวสิกวิดีโอกันก่อนเลยดีกว่านะคะ กับสองเพลงของเราค่ะ เพลงแรกนะคะก็คือเพลงนี้เลยรักเขาไปก่อนดีไหมของพี่พีทพีละค่ะและอีกหนึ่งเพลงนะคะกับเพลง Come On ของต้นธนสิทธิ์นั่นเองค่ะ
คิดถึงเธอหัวใจจะส่งสัญญาณ